สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมที่ทุกธาตุทุกราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปเปิดดวงเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมพลังงานและคำทำนาย มีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปทุกไลค์และทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ มาเริ่มอ่านพลังงานทางฝั่งของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา เป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือหยิบยื่นโอกาสให้กับคู่กรณีของคุณเท่าที่คุณจะทำได้ หลายๆท่านชอบไปทำบุญนะคะ หรือว่าช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะคะ หรือว่าสัตว์ก็ได้นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถช่วยผู้อื่นได้ คุณจะช่วยนี่เป็นนิสัยของคุณนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ คุณมักจะเป็นฝ่ายที่ช่วยคู่กรณีของคุณมากกว่าที่เขาจะเป็นฝ่ายหยิบยื่นให้คุณนะ คุณเป็นคนให้มากกว่ารับ ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกรักนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาไปเรื่อยๆ คุณมีแค่เขาคนเดียวอยู่ในใจนะคะ แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องชะงัก ต้องหยุดความสัมพันธ์ไป ทั้งๆที่คุณเองนั้นมีความรู้สึกที่มั่นคง หรือบางคนมีครอบครัวกันไปแล้ว อยู่กันไปแล้วเป็นครอบครัวก็ได้นะ หรือแพลนที่จะแต่งงานด้วยกันด้วยซ้ำ แต่ทีนี้ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง คุณก็จะไม่แสดงอาการที่จะฟูมฟายหรือเสียใจใดๆ คุณหันมาโฟกัสแล้วก็เดินหน้าต่อไปในชีวิตของคุณนะคะ มีงานอะไร มีธุรกิจใดๆ ก็รับผิดชอบไปตามนั้นนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่รักสัตว์ด้วยนะคะ เป็นคนที่รักน้องหมาหรือน้องแมวด้วยนะคะ คุณยอมรับกับความเป็นจริงนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่คุณก็จะไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ของคุณนะคะ มาดูพลังงานของเขากันค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์ สามารถที่จะโน้มน้าวให้ผู้อื่นคล้อยตามหรือเชื่อเขา หรือจะเป็นคนที่สร้างภาพได้ดี พูดอะไรก็มีคนเชื่อนะคะ ความจริงอาจจะไม่ได้เก่ง อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้นะคะ แต่คำพูดของเขาสามารถที่จะจูงใจให้คนเชื่อในตัวเขาได้ เป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกมีคนเข้าหานะคะ และก็มีการใช้คำพูดที่ดี เวลาเขาพูดอะไรมักจะมีเสน่ห์ มีคนติด มีคนเมตตานะคะ พลังงานนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือไม่งั้นก็จะเป็นคนที่อาจจะมีบุคลิกที่ขี้เล่นนะคะได้ แต่เป็นคนที่เวลาพูดอะไรแล้วคุณจะชื่นชอบ เขามักจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเสมอนะคะหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะกำลังมีใครคนหนึ่งก็ได้ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ หรือเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนทำอะไรก็ไม่ให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขา และเขาก็เป็นคนที่รักในหน้าที่การงานสิ่งที่เขาทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี ดูแลครอบครัวของเขาได้ดีนะคะ แล้วก็จะมองในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขา มาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเพิ่มเติมค่ะจะเน้นในเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นเรื่องของคู่กรณีของคุณนะคะ ที่เขาเป็นคนที่มีความขยัน และมีความต้องการที่จะเติมเต็มชีวิตของเขา ให้มีทุกอย่างให้เพียบพร้อม เป็นที่ยอมรับ เป็นที่เชิดหน้าชูตานะคะ อยากจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ พลังงานของเขาเป็นคนทางไกลหรือคนในเครื่องแบบก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นคนที่รู้จักกับคุณผ่านทางโลกโซเชียลออนไลน์ แต่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีการทะเลาะหรือความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องให้งอนกันนะคะ มันมีเรื่องให้ต้องระแวง ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นจากการที่คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจในตัวเขานะ รู้สึกว่าเขามักจะมีใครอยู่หรือเปล่านะ จนเป็นเหตุให้ต้องใช้คำพูดในการต่อว่าต่อขานกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ความจริงแล้วคุณกับเขามีการวางอนาคตแล้วก็ตกลงกันไว้แล้วว่าจะเดินหน้าด้วยกัน พยายามที่จะสานต่อด้วยกันนะคะ ตัวเขาและคุณก็มีการวางแผนกันไว้แล้ว ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร แต่เนื่องจากมันมีการทะเลาะหรือการหวาดระแวงนะคะ เรื่องน้อยใจอะไรมันมีบ่อย ทำให้ถึงเวลาที่จะต้องมาตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะคะ ผสมกับการที่เขามักจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยนะคะ มีคนเข้ามาติดพัน แล้วก็ทำให้คุณไม่มั่นใจบ่อย มาดูกันว่าในตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเป็นยังไงบ้าง เขาก็ยังรอคอยนะคะ ความเป็นจริงเขาก็ยังรักคุณ ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณ แต่เขาก็ดูจากทางฝั่งคุณเหมือนกันว่าจะเอายังไง เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในใจ ไม่ว่าเขาจะพบเจอใครก็ตามนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่ดูดีที่สุด คนสวยที่สุด หล่อที่สุด คนที่ดูดีที่สุดนะคะ ตัวเขามีความรู้สึกที่สามารถจะรับรู้ความรู้สึกของคุณได้นะคะ เขาเป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่ดี และมักจะมีพลังงานบางอย่างที่เชื่อมถึงคุณ เขายังรับรู้ความรู้สึกของคุณได้เสมอ ดังนั้นเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขา เขาก็จะรับรู้ถึงความคิดถึงของคุณได้นะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณอยู่นะคะ และก็อยากที่จะเข้ามาเคลียร์ใจ อยากจะพูดคุยกันนะ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องงอนกัน ทะเลาะกันนะคะ มาถึงตอนนี้เขาอยากที่จะคุยกับคุณให้รู้เรื่องนะคะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขา มาดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะพูดคุยกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ ตัวเขานะคะอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เด็ดขาดมาก หลายๆ ครั้งเขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ แต่คุณจะเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้เขารู้สึกมั่นใจเสมอนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่ตัวเขาเองกลับเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นสานต่อได้ อีกทั้งตัวเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้สูง ไม่ง้อไม่ตามนะคะ ทั้งๆที่เขาเองก็เป็นฝ่ายที่ไม่ได้ทำอะไรที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเลย แต่ว่าในใจของเขา เขาก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณอยู่ เขาอาจจะไม่ใช่คนพูดเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ เขาจะอยากพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ยังคิดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยมีกับคุณนะคะ วันที่ได้ไปเที่ยวไปกิน ไปดื่ม หรือใช้เวลาร่วมกันนะคะ เขาคิดถึงตรงนี้อยากที่จะกลับมา อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาส เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันว่า จากนี้ไปคนคนนี้ที่อาจจะทำตัวไม่ได้เพอร์เฟกต์มีเรื่องระหองระแหงกับคุณ เขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้คะ ตัวของเขานะคะ จะมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ จะมีการกลับเข้ามาง้อ เข้ามาตามคุณนะคะ อยู่ๆ คนคนนี้เนี่ย เขาจะพุ่งเข้าหาคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเงียบ ก็คือจะมีการติดต่อมาจากทางฝั่งของเขา เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะคะ เรื่องราวต่างๆ หากว่าเคยเจ้าชู้ทำลายความรู้สึกของคุณ ตัวเขานะคะ เขารู้แล้วว่าคุณคือคนของโชคชะตา คือคนที่ใช่ ความเงียบที่ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ทำให้เขาได้ตื่นรู้นั่นเอง เขาจะเข้าหาคุณนะคะ เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สวยที่หล่อ เป็นคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาคิดได้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะพยายามอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาสานต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ เนื่องจากความรักที่ยังมีอยู่ในใจของเขาอะค่ะ ดังนั้นเขาจะกลับเข้ามาคืนดี จะกลับเข้ามามอบความรัก แล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ ก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยังรอเขาอยู่หรือว่ายังพอมีใจอยู่นะคะ ถ้าเกิดเขากลับมาก็ขอให้โชคดีนะคะ ส่วนใครที่ move on ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เกิดเจอความโชคดีต่างๆเข้ามานะคะ ก็ให้ดูคลิปแรนดอมแล้วก็ดูปัจจุบันดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ใครต้องการจะดูไพ่ส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ